สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างแดงนะครับ ยกเว้น TTB กับ ยู เอส ดี นะครับ ทองคำก็แดงนะครับ เงินบาทกับ ยู เอส ดอลลาร์ก็
อันดับแรกกดมาที่สามเหลี่ยม สามเหลี่ยม ปรับเพิ่ม ปรับแก้ไขความคมชัด เลือกขั้นสูง แล้วก็เลือก เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ ท่านก็จะได้ความเร็วสูงสุด และหน้าตามันก็จะชัดแบบนี้นะครับ อย่าลืมปลดเพิ่มเสียงนะครับ กดครับ กดเพิ่มเสียงของเครื่องมือของท่านก่อนนะครับ
สามสิบห้า บาทนะครับ แต่สีแดงนะครับ แล้วก็ ดับเบิลยู ที ไอ กับ Brent Spot ก็แดง แต่ในสิ่งที่แดงนี่คือมันมันไม่ใช่เป็นแนวโน้ม Sideway Down นะครับ มันเป็นแนวโน้ม Sideway Up แต่มันแค่ชะลอตัวเฉยๆในการแดงนะครับ เช่นราคาน้ำมันนะครับ ชะลอตัวเฉยๆนะครับ แต่ในอนาคตอันใกล้นี้ราคามันจะไปที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับ ถ้าเกิดถ้าเกิดเคยเห็นกันนะครับว่า channel นี้ได้เคยดูไปแล้วมั้ง เซ็ตก็เช่นเดียวกัน เซ็ตก็ยังคงจะต้องราคาขึ้นไป หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ สามสิบ นะครับ แต่ตอนนี้คือเขาชะลอตัวนะครับ เราจะไปดู NVDR กันนะครับ ตามปกติของเรานะครับ เราก็มาเก็งจากนักทุนต่างประเทศนะครับ วันนี้ตัวแรกที่เขาเข้าเยอะที่สุดก็ยังคงเป็น AQ นะครับ วันนี้ราคาขึ้นไปเป็น ศูนย์จุดศูนย์สาม นะครับ เดิมทีก็ลงมาที่ ศูนย์จุดศูนย์สอง มันเป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับ เมื่อเขาเก็งกำไรก็ค่อยๆเพิ่มราคาขึ้นไปนะครับเราก็เห็นว่ามันลงไป ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ แล้วก็ขึ้นมา ศูนย์จุดศูนย์สอง แล้วก็วันนี้ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สาม ก็อาจจะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สาม ได้นะครับ ก็รอขึ้นไปที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ครับ ตลาด AQ นะครับ นักทุนต่างประเทศเข้า สามสิบสาม ล้านนะครับ สำหรับเมื่อวานนี้นะครับ เวลา สิบเก้านาฬิกาเขาสรุปมา ตัวที่สองก็เป็น TTB นะครับ สำคัญนะครับตัวนี้ TTB ก็วิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับ ก็ดูท่าทางจากตรงนี้ก็จะเห็นว่าเขาเป็นราคาเท่าเดิมจากเมื่อวาน เมื่อวานก็มีการตัดสินใจว่าจะขึ้นหรือจะลง เสร็จแล้วก็เลยมาถึงวันนี้ว่าจะเป็นยังไงดี ราคาก็อยู่ที่เดิมนะครับ ทรงๆตัวแบบนี้ก็คือมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปได้นะครับ เนื่องจากว่ามีวอลุ่มเข้า แล้วถ้าดู indicator ตัวอื่นจะเป็นยังไง อยู่เลยกึ่งกลาง Bollinger Band ก็หมายว่ามีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปนะครับ แต่เราไม่รู้ว่าต่ำสุดสูงสุดคืออะไร เราต้องใส่ indicator ที่เรียกว่า linear regression ตอนนี้ก็คือว่าจังหวะเขาเคยอยู่จังหวะสูงนะครับ ก็คือเขาจะมีโอกาสไปที่ราคา หนึ่งจุดสองเจ็ด นะครับ TTB นี้ตอนนี้ต้นทุนอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า ก็จะค่อยๆไหลขึ้นไปที่ หนึ่งจุดสองหก หนึ่งจุดสองเจ็ด นะครับ ในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ ดูได้จาก indicator เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ก็พุ่งเข้าไปใกล้เส้นสัญญาณนะครับ นั่นเป็นจังหวะที่ดี เป็นจังหวะ sideway up นะครับ ยังไม่พอครับ เราต้องดู volume ภายในนะครับ volume ภายในประเทศบอกว่ายังไงครับ ถ้า volume ภายในประเทศยังคงออกก็หมายความว่าราคาก็ยังคง sideway ไปด้านข้างนะครับ แต่ถ้า volume ภายในประเทศเข้าราคาก็จะพุ่งขึ้นไปเช่นเดียวกันนะครับ ดูพวกนี้เสร็จเรายังมีอีกตัวหนึ่งที่ต้องสนใจคือเส้น สองร้อย วัน เอ็ม เอ ซี ดี สองร้อย วันนะครับ Moving Average นะครับ ใส่เข้าไปเสร็จเขาก็ผิด มันก็เข้าไปที่ช่องอื่น เพราะฉะนั้นเราต้องมาเคาะที่ช่องใหญ่ๆก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยใส่ Moving Average มันก็จะมาที่ Moving Average แล้วก็เอาไปตั้งค่าจาก ห้า ให้เป็น สองร้อย วันนะครับ ตั้งง่ายๆนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสีเป็นสีขาวนะครับ เห็นหรือยังครับว่าตอนนี้เขาอยู่ต่ำกว่าเส้น สองร้อย วันนะครับ แล้วก็ยังคงมีโอกาสดีดขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเมื่ออยู่ต่ำกว่าเส้น สองร้อย วันมันก็จะดีดลงนะครับ แต่จังหวะนี้คือว่ามันยังคงดื้อด้าน ยังคงพุ่งขึ้นไปใกล้เส้น สองร้อย วันนะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะนี้ก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ เพราะว่าทุนต่างประเทศยังคงให้ความสนใจใน TTB นะครับ แล้วเมื่อไหร่ล่ะ เมื่อไหร่ล่ะมันจะหมดไป หมายว่ามันจะเราจะหมดความกังวลว่าจะทำกำไรได้หรือเปล่า แล้วก็เข้าดูที่ time frame week นะครับ time frame week เขาบอกว่าอะไรครับ time frame week บอกว่าโอ้โห จังหวะมันกำลังจะขึ้นไปทีเดียว แล้วก็ตอนนี้มันก็ลงมาต่ำที่ตรง linear regression ด้านล่างนะครับ อาจจะลงมาต่ำได้อีกนิดหน่อยนะครับ ก่อนที่มันจะเด้งขึ้นไปนะครับ ชนเส้น สองร้อย วันตรงที่ราคา หนึ่งจุดสี่สาม นะครับ เพราะฉะนั้นเอาหมายเขาไว้อะไรล่ะ หมายว่า TTB จะมีราคามากขึ้นไปกว่าเดิมใช่ไหม แน่นอนครับ ในตอนไหนล่ะ ในวันที่เท่าไหร่ล่ะอ๋อประมาณเดือนหน้าครับ โอ้ นานไปหรือเปล่า ราคามันจะค่อยขึ้นไปใช่ไหม ถามตัวเองก่อนนะครับ ถามใจตัวเองก่อน ท่านดูแบบนี้แล้วท่านก็ต้องถามใจตัวเองก่อนว่าท่านรอไหวไหม ราคามันมาอย่างเงี้ย แล้วพอ time frame day เสร็จมันก็ต้องมา time frame week มันก็จะค่อยพุ่งขึ้นไปที่ time frame week จะไปที่สูงสุดที่ หนึ่งจุดเจ็ด ถามใจตัวเองของท่านก่อนว่าท่านทนถือไหวไหม มันจะไปจริงหรือเปล่า จริงไม่จริงเราต้องดูที่ตัวไหนตัวไหนเป็นตัวเป็นตัวบ่งบอกว่าจะไปนะครับ ก็ดูที่ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ เข้าใกล้ Signal volume ไม่เข้า แต่ว่ายังคงมีโอกาส แต่ volume ภายในประเทศนักทุนต่างประเทศเข้านะครับ หมายความว่าอะไรครับ หมายว่านักทุนต่างประเทศจะเป็นคนค่อยๆชักนำราคาขึ้นไปแล้วให้นักทุนภายในประเทศแลเห็นความสำคัญ แล้วค่อยเข้าราคาก็จะค่อยขึ้นไป นั่นหมายความว่าอะไรครับ TTB นั้นมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปนะครับ TTB มีโอกาส จุดนี้ไปอีกประมาณสักอ่ามันไม่ใช่สั้นๆนะครับ จะไปหลายเดือนอยู่นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเรานับขีดขีดหนึ่งมันคือ หนึ่ง อาทิตย์ใช่ไหมครับสำหรับ time frame week ถ้านับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มันก็ยัง sideway ไปประมาณสัก หนึ่ง เดือนข้างหน้านี่ก็คือยังคง sideway ไปทางทางด้านข้างถึงราคาตกนะครับพอหลังจากนั้นก็ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก อีก สอง เดือนนะครับราคาถึงจะกลับไปที่ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับเพราะนั้นจากตอนนี้ก็คือราคายังคง sideway ลงไปนะครับ หนึ่ง เดือนที่จะถึงนี่คือราคาจะ sideway ไปทางด้านข้าง แล้วอีก สอง เดือนราคาถึงจะพุ่งขึ้น เพราะฉะนั้น TTB นี่ถ้าเราลงทุนวันนี้เราก็จะได้กำไรคืนในอีก สอง อีก สาม เดือนข้างหน้านะครับพูดถึงการลงทุนในวันนี้นะครับของนักลงทุนต่างประเทศ ไม่ใช่เบาๆนะครับนักลงทุนประเทศต่างประเทศนี่ก็ลงทุนล่วงหน้าก็อ่านเกมล่วงหน้านะครับดู ต่างๆ ดูเทคนิคดู story ต่างๆ แล้วเขาลงความเห็นว่าอีก สาม เดือนข้างหน้าราคามันจะพุ่งขึ้นไปสำหรับ TTB วันนี้เขาก็เลยเข้าลงทุนไว้ก่อนเลยนะครับสำหรับทุนต่างประเทศนะครับ แล้วเราล่ะ ถ้าเราเป็นนักลงทุนเราจะเอาแบบไหนดี เราจะเป็น VI หรือยังไงดี เราจะทำกำไรให้ได้เร็วหรือทำงานทำกำไรให้ช้า หรือรอจังหวะยังไงดี ถ้าเป็นถ้าเป็นแอดมินแอดมินก็จะบอกว่าเอาเงินไปลงทุนตัวอื่นก่อน ตัวนี้เราก็จับตาดู TTB เอา TTB ใส่ไว้ใน Favorite นะครับไว้เอาในหุ้นที่เป็น Favorite นะครับ ก็เก็บมันไว้แล้วรอดูจังหวะมันขึ้น ตอนนี้มันยังไม่ขึ้นใช่ไหม เราก็ยังไม่ต้องรีบเข้านะครับ เพราะถ้าเกิดเข้าไปเราก็อาจจะเสียเสียเงิน มันก็จะมันก็จะพุ่งลงไป เพราะนั้น TTB ถือเป็นหุ้นดีและจังหวะ sideway up นะครับ เราก็จับตาดูแค่นั้นเองนะครับ ตามนักทุนต่างประเทศเข้านะครับ ลงทุนต่างประเทศเข้า ยี่สิบแปด ล้านนี่คุณไม่ทำอะไรเลยเหรอ คุณอยู่เฉยๆเหรอ ไม่ เราก็จับตาดูมันนะครับ ก็แค่จับตาดูมัน อันนี้ time frame week นะครับ กลับไปที่ time frame day เพราะ time frame day เขายัง side sideway down time frame day นี่ก็ sideway down ลงข้างล่างนะครับ รอต่อไปนะก็คือต้องรอต่อไป โอเคครับ MORE เป็นยังไงบ้าง MORE เป็นจังหวะ sideway up นะครับ ค่อยๆขึ้นไปแล้วถามว่าขึ้นไปสุดสูงสุดแล้วก็คือตรงนี้มันขึ้นไปสูงสุดแล้วนะครับ แล้วเสร็จแล้วมันก็ sideway down ลงมา แล้วก็ไปทางนี้ หมายความว่ายังไงครับ ตัวนี้ให้น่าจับตาเพราะเพราะก็มีตัวนี้ครับ มี volume ที่ผิดปกติ หมายความว่าอะไรครับ MORE เนี่ยอย่างที่เคยบอกไปในคลิปก่อนหน้านั้นนะครับ ก่อนที่ครั้งก่อนที่เขาเคยเข้า MORE นะครับ ให้จับตาดูตัวนี้ให้ดี เพราะมีจังหวะที่จะคือเขาจะมีจังหวะที่จะพุ่งขึ้นไป พุ่งขึ้นไปเหนือเส้น สองร้อย วัน หรือไม่ก็พุ่งต่ำลงมา เพราะอะไรครับ เพราะเขามีมีไส้เทียนที่คือปกติถ้าเกิดเรามีไส้เทียนที่ยาวอยู่ด้านล่าง ก็หมายความว่าในวันถัดไปนั้นราคาก็จะพุ่งขึ้นกว่าเดิม แต่ในที่นี้มีไส้เทียนยาวไปด้านล่าง แต่ราคานั้นหวบลงหวบลง หมายความว่าอะไรครับ volume เข้าเยอะนะครับ volume เข้าเยอะ MACD อยู่เหนือสัญญาณด้วย แต่ราคายังคงกลับมายืนอยู่ที่เดิม หมายความว่าเขารับไปแล้ว หนึ่ง จุดรับไปแล้วนะครับ ก็คือมีการกินกำไรไปแล้ว หนึ่ง รอบ ก่อนที่จะค่อย sideway ไปด้านข้างแล้วรอจังหวะให้สูงขึ้นไป MORE ยังคงเป็นจังหวะหุ้นที่เป็น sideway up ถือว่าเป็นหุ้นที่เก็บไว้ในพอร์ตได้จะดี จังหวะถัดไปเขาจะทำกำไรที่เท่าไหร่ครับ ไปดู time frame week ราคาเขาบอกว่าเขาจะขึ้นไปที่สูงสุดที่ราคา สองถึงสาม บาท ก็หมายความว่าอีก สามถึงสี่ เดือนข้างหน้า ราคา MORE จะไปที่ สอง บาทกว่าๆเหมาะสมที่เก็บไว้ในพอร์ต เพราะราคามันจะสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับ MORE อันนี้ดูเพื่อเข้าเข้าเข้าเขาแล้วนะครับ พอจะเข้าใจกันใช่ไหมครับ เราจะไม่เราจะไม่เป็น day trade หมายว่าอันนี้ที่เราดูนี้มันถึงเป็น day trade ก็ได้ระยะสั้นๆ คือคือได้เงินนิดๆหน่อยๆนะครับ ถ้าเป็น day trade จังหวะของเขาก็คือมีคล้ายๆเป็น doji วันพรุ่งนี้ก็ราคาก็พุ่งขึ้นไปอีกนะครับ จนกว่าจะพุ่งขึ้นมาที่ข้างบนสุดนี่นะสองบาทกว่าๆสองบาทสองบาทจุดหนึ่งห้านะครับ ตอนนี้อยู่ราคาที่ หนึ่งจุดเก้าสี่ ก็จะเป็น day trade ท่านก็ ฟันกำไรได้นะครับ แต่ถ้าเกิดท่านไม่อยากจะเป็นคนที่ทำกำไรเป็นชั่วครั้งชั่วคราวสั้นๆเองท่านก็ต้องทนถือให้ราคามันพุ่งขึ้นไปที่ใกล้ๆ สาม บาท ท่านก็ขาย ก็ถือว่าเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับสำหรับมอ ถัดมาดูอีกตัวนะครับ ตัวนี้สำคัญนะครับ GUNKUL นะครับกำลังกลับขึ้นไปแล้วนะครับ หลังจากที่ยืนเหนือเส้น สองร้อย วันได้นะครับสำคัญยังไงครับตัวนี้ เอ็ม เอ ซี ดี อยู่เหนือ Signal นักทุนภายนอกประเทศเข้า แต่นักทุนภายในยังคงไม่ลงทุน หรือว่าขายทำกำไร เพราะว่ามันสูงนะครับ หมายว่ามันทำมันทำ new high ในในจังหวะ สองสาม อาทิตย์ที่ผ่านมา ก็เลยขายทำกำไรและขายย่อตัวนะครับ แต่ในความเป็นจริงของมันนะครับ เราต้องทนถือต่อไปครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะกำไรที่เห็นจริง ๆ มันคือคือตัวนี้นะครับคือ time frame week กำไรที่ได้จริงๆ มันจะไปที่ราคา สิบ บาทหรือ เก้า บาท ตอนนี้ราคามันอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ดศูนย์ ห้าจุดเจ็ดศูนย์ เป็นจังหวะเบื้องต้น เป็นจังหวะเริ่มต้นนะครับ ให้สะสมกำไรไปนะครับ ตัวนี้ท่านจะออกหรือขายทิ้งเมื่อราคามันไปที่ เก้า บาทกว่าๆ ตอนนี้ราคาอยู่ ห้า บาทนะครับ เราเอากำไรก็คือเมื่อราคาไปที่ เก้า บาท หรือ แปดจุดห้าศูนย์ บาทแค่นั้นเองนะครับ GUNKUL นั้นมีจังหวะไปจริงๆนะครับ จะไปที่ เก้า บาท สิบ บาท เพราะฉะนั้นเมื่อท่านรู้แบบนี้ ท่านก็เข้าเก็งกำไรในตอนนี้ราคามันอยู่แค่ ห้า บาท ห้าจุดเจ็ด แล้วท่านก็รอทนถือไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะขึ้นไปที่ เก้า บาท สิบ บาท เพราะอะไรครับ เดี๋ยวเราจะมายกตัวอย่างให้ท่านเห็นชัดเจนนะครับว่าหุ้นมันจะไปอย่างนั้นจริงหรือเปล่า ก็เดิมๆครับ ราคาหุ้นนะครับ ราคาหุ้นประกอบด้วยราคาแล้วก็เวลา แล้วมันจะวิ่งอยู่ในเส้น linear regression ต่ำสุดกับสูงสุดนะครับ เมื่อไรก็ตามที่มันต่ำสุดมันก็จะวิ่งขึ้นไปสูงสุด แล้วก็จะลงมาต่ำสุด แล้วก็จะวิ่งขึ้นไปสูงสุด เช่นตัวนี้นะครับ ถ้าเราขีดเข้าไปตรงนี้ มันจะวิ่งขึ้นไปสูงสุด ต่ำสุด ขึ้นไปสูงสุด มาต่ำสุด ขึ้นไปสูงสุด แล้วก็ต่ำสุดประมาณนี้นะครับ อาจจะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงบ้างก็ได้ แต่ว่าเมื่อมันขึ้นสูงสุดก็ต้องลงต่ำสุด จังหวะจะเป็นเช่นนั้นนะครับก็จังหวะถัดต่อไปนี้ก็คือมันจะค่อยๆ sideway ทำกำไรให้กับท่านขึ้นไปที่จังหวะสูงสุด ก็มีอยู่แค่นี้ครับ GUNKUL ก็ทำกำไรให้ท่านแน่นอนไปที่ใกล้สุดก็จะเป็น แปดจุดห้าศูนย์ ใกล้สุดก็จะเป็น แปดจุดห้าศูนย์ คือเราเราลาก time frame มานะลากลาก time frame เส้นมันก็ไปอย่างที่ที่บอกก็คือ time frame day กับ time frame week มันมันมันส่งเสริมกันและกันนะครับ time frame day time frame day มันเป็นขาลงก็จริง แต่ว่า time frame week มันจะเป็นจังหวะกลับตัวขึ้นไป พิจารณาดูนะครับท่านนักลงทุนครับก็อยู่ที่ท่านนักลงทุนจะพิจารณาหรือเปล่าเป็นอย่างนี้นะครับเราชี้ให้ท่านเห็นจังหวะของเขา time frame week กับ time frame day เป็นเช่นนี้ ส่วนท่านจะเห็นตามเราหรือเปล่า ก็อยู่ที่ตัวท่านนักลงทุนเองจะพิจารณานะครับว่าจะเป็นเช่นนั้นจริงหรือเปล่านะครับอันนี้มันจะง่ายกว่าการไปนั่งนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นับ A B C นับ A ไป C นับ C ไป B นับ B ไป C อะไรพวกนี้นะครับ อันนี้จังหวะมันเห็นมันขึ้นสุดมันก็ลงสุด ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นในกรอบ linear regression นะครับกรอบ linear regression กรอบล่างกรอบบนนะครับ เมื่อราคามันลงมาล่างสุดเราก็ซื้อ เมื่อมันขึ้นไปสูงสุดเราก็ขายกำไรก็คือจังหวะจากล่างสุดไปสูงสุดนี่คือจังหวะทำกำไรใจนะครับ ย้ำแล้วย้ำอีกเพื่อให้ท่านเข้าใจอย่างจริงจัง เพื่อให้ท่านไปทำกำไรได้อย่างจริงจังนะครับ เป็นประโยชน์ของตัวท่านเอง เพราะฉะนั้นอย่างนี้ท่านก็คงจะต้องทำความเข้าใจอย่างได้ได้อย่างสบายๆ GUNKUL ไปแล้วนะครับ AOT เป็นจังหวะอะไรครับ ขึ้นไป เจ็ดสิบ เห็นไหมครับ ถ้าใครอยากจะรู้ว่าเราเราเคยบอกไว้ว่ายังไงนะครับ กลับไปดูคลิปเก่าๆก่อนหน้าสัก สองสาม คลิปหน้านี้ที่มี AOT นะครับ เมื่อมันลงมาต่ำสุดเสร็จ มันก็ต้องวิ่งขึ้นไปสูงสุด เป็นอย่างที่เราบอกไหมครับ เมื่อมาที่สูงสุดเสร็จ มันก็ต้อง sideway ลงมาล่างสุดตรงนี้นะครับ ครั้งต่อไปท่านก็รอเข้าที่ราคา หกสิบเก้า บาท แล้วก็กัดฟันทนถือไปให้มันไปที่ราคา เจ็ดสิบสี่ บาท AOT จะไป เจ็ดสิบสี่ บาทนะครับ แต่ก่อนหน้านั้นมันจะลงไปที่ หกสิบเก้า บาท โอเคไหมครับ เห็นจังหวะอะไรไหมครับ เดี๋ยวเราให้ดูนะครับ จังหวะมันขึ้นมาลงถ้าท่านไม่เชื่อเรานะครับ เราจะให้ดูนะครับขีดเส้นราคาไปตรงนี้ มันลงมาต่ำสุด มันก็วิ่งขึ้นไปสูงสุด วิ่งขึ้นไปสูงสุด มันก็ลงมาต่ำสุด ต่ำสุดมันก็ขึ้นไปสูงสุด สูงสุดมันก็ต้องลงมาต่ำสุด ต่ำสุดมันก็ต้องวิ่งขึ้นไปสูงสุด เห็นอะไรไหมครับ มันเป็นไปอย่างนั้นใช่ไหมครับ แล้วมันอยู่ในกรอบ linear regression ใช่ไหมครับ ต่ำกรอบต่ำสุดกับกรอบบนสุด ถูกต้องไหมครับ อันนี้เราพิสูจน์ให้เห็นนะครับว่าความเป็นไปเป็นมาของหุ้นแต่ละตัวเนี่ยมันเป็นคล้ายๆกัน มัน มัน มันมีขึ้นไปสุด มันก็ต้องลงมาต่ำสุด แต่ว่าสิ่งที่เราต้องซื้อก็คือว่าเราต้องเล่นจังหวะที่มันเป็น sideway up มันก็จะทำกำไรเป็นช่วงๆให้เรา อย่างเช่นตอนนี้ หนึ่ง เดือนมันทำกำไรสูงสุดให้เรา สอง เดือนมันลงมานะครับ คือเราเราจะเอาหากำไรเฉพาะจุดสูงสุดนะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะสูงสุดตรงนี้ก็เป็น สาม ครั้งนะครับ มันให้กำไรเรา สาม เดือน สาม ครั้งคือว่าต้นปีมาเดือนแรกเราเริ่มซื้อที่มันต่ำสุด มันก็วิ่งขึ้นไปสูงสุด เราก็ขายทำกำไร แล้วเราก็รออีกเดือนหนึ่งมันก็ลงมาต่ำสุด เราก็ค่อยซื้อทำกำไร ซื้อเมื่อมันลงต่ำนะครับ ขึ้นก็ให้ขายนะครับ ขาย ขายแล้วก็รออีกเดือนหน้าก็ก็คือซื้อเมื่อต่ำสุด แล้วก็รอขายที่มันขึ้นสูงสุด AOT นี่เขาเป็นหุ้นที่ดีจริงๆนะครับเขาเป็นจังหวะเขาเหมือนเขานัดกันมาเลยนะครับว่าหนึ่งเดือนข้างหน้านี้มันเป็นขาขาลงนะครับ เราต้องรอจังหวะมันหน่อยนะครับ รอให้มันลงต่ำก่อนนะครับพอมาลงมาต่ำสุดปุ๊บ เราก็ซื้อซื้อตรงนี้เสร็จปุ๊บ แล้วเราก็ไปรอขายอีกเดือนหน้านะครับ เพราะว่ามันจะไปขึ้นไปเดือนหน้าเห็นไหมครับ โอ้ดูง่ายจังเลย AOT นี่สุดยอดเลยนะครับ เป็นหุ้นที่นัดกันอย่างสม่ำเสมอ นัดกันอย่างเป็นเจ้ามือที่ทำเงินทำทำกำไรได้เป็นจังหวะอย่างดียิ่งนะครับ เหมาะสมที่เก็บเข้าไว้ในพอร์ตนะครับตัวนี้ อันนี้เป็น time frame day นะฮะ ยังไม่ได้ดู time frame week นะครับ time frame day ยังจะไปที่ เจ็ดสิบห้า บาทนะครับ ถ้า time frame week จะไม่ยิ่งมากขึ้นไปเท่าไหร่ ดูดิครับ ทีนี้เห็นเห็นจังหวะมันขึ้นมาลงเห็นไหมครับ time frame day นี่คือ time frame day นะครับ นี่คือ time frame day นี่คือ time frame day นะครับ เสร็จแล้ว time frame week ก็คือมันก็วิ่งขึ้นไปสูงสุดที่ เจ็ดสิบเก้า บาท เจ็ดสิบเจ็ด บาท เจ็ดสิบเก้า บาท โอ้โห ถือว่าสุดยอดนะครับ แต่ก่อนที่มันจะไปถึงเนี่ย มันจะสักหักหัวลงหักหัวขึ้นไปที่ เจ็ดสิบเก้า บาท ท่านทนถือได้ไหมครับ หมายความว่าขายตรงนี้ ขายเสร็จก็รอให้มันลงมาต่ำสุด ค่อยรอซื้อ พอซื้อตรงนี้ได้เสร็จ มันก็ต้องทนถือให้มันถึง เจ็ดสิบเก้า บาท เข้าใจตรงกันใช่ไหมครับ โอเคนะครับ นักทุนต่างประเทศจะเห็นอะไรดีก่อนเราเสมอ เพราะอะไรครับ เพราะเขาเป็น ผู้เป็นเหมือนเจ้ามือเขามีทุนเขาก็ค่อยๆแอบเข้ามาก่อน อย่างเขาเข้า News กับเข้า คิว เอ นี่เขาเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เข้ามาคราวก่อนนู้นก็ เจ็ดสิบห้า ล้าน สามสิบ ล้าน สาม ยี่สิบ ล้าน สิบ ล้าน คือจะเข้ามาแบบไม่สม่ำเสมอ แต่ว่าการเข้ามาเป็นสม่ำเสมอ ยังมีอีกหลายตัวนะครับ ท่านก็ลองไปเลือกดูแล้วกันนะครับ ว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ แต่เราจะให้ไว้ประมาณ ห้า ตัวให้ท่านดูนะครับ ท่านเห็นให้ย่อน้ำลายสอของท่านนะครับ จังหวะก็ง่ายๆนะครับ ใครๆก็ทำได้นะครับ เพียงแต่ยังไม่มีใครนึกได้ มีใครนึกได้หรือยังครับ มันดูง่ายใช่ไหมครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ในกรอบ linear regression ไม่งั้นเขาจะหามาทำไมครับ ก็จะคำนวณมาทำไมครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีอยู่ในเครื่องมืออยู่แล้วนะครับ ทางแอดมินนี่ก็แค่เอาเครื่องมือมาใช้ให้ท่านเห็นถึงจังหวะการทำกำไร มันลงต่ำสุดเราก็เข้าซื้อเพื่อสะสมเพื่อเก็งกำไร เมื่อมันขึ้นสูงสุดเราก็ขายเพื่อทำกำไร ง่ายไหมครับ ไม่ต้องไปถือทนถือเป็น วี ไอ ถือทิ้งไว้ก็ไม่รู้ว่าหุ้นมันจะเกิดประโยชน์มันจะให้คุณเราเท่าไหร่ มันจะแบ่งปันให้เราได้ไหม มันจะแบ่งผลประโยชน์ให้กับเราเท่าไหร่ ก็ก็นิดหน่อยนะฮะ แต่ถ้าเกิดเราอย่างนี้เราจะกะเก็งกำไรได้ว่าอีกประมาณกี่เดือนเราจะทำกำไรกับตัวนี้ได้กี่ครั้งนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ อันนี้ก็แล้วแต่ถ้านักลงทุนจะพิจารณาดูนะครับ ท่านเป็นผู้บริหาร ท่านคือผู้บริหารที่เราให้ข้อมูลกับท่านแบบนี้ไป เราเป็นเพียงนักวิเคราะห์ธรรมดานะครับ ซึ่งไม่ได้มีการแต่งตั้งใดๆทั้งสิ้น เราเป็นคนธรรมดาที่มีข้อมูลที่ไม่เหมือนจะธรรมดานะครับ ให้กับท่านนักลงทุนได้พิเคราะห์ดูแล้วก็วินิจฉัยดูว่าอะไรพอเป็นไปได้ สิ่งไหนพอเป็นไปได้ สิ่งนั้นย่อมสร้างผลกำไร เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวท่านนักลงทุนจะพิจารณาและทำกำไรนะครับสำหรับวันนี้เราก็ขออำลาด้วยคลิปประมาณนี้นะครับ ยังไงฝากกดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ อย่าลืมนะครับสิ่งที่ดีต้องตอบแทนกลับไปกลับมา เมื่อท่านเราเรายื่นสิ่งดีๆให้กับท่าน เมื่อท่านได้รับแล้วกรุณาสมัครสมาชิกเข้ามานะครับ ขออนุญาต ขออนุญาตชี้นำในการสมัครสมาชิกเข้ามานิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าท่านควรจะทำกำไรได้ตัวเองของท่านเอง เมื่อท่านทำกำไรได้ท่านก็กรุณาสมัครสมาชิกเข้ามา เราไม่ต้องการเงินทั้งหมดของท่าน เงินทั้งหมดของท่านคือเงินทั้งหมดของท่าน เราต้องการเพียง สามสิบห้า บาทต่อเดือนแค่นั้นเองนะครับ สมัครสมาชิกแค่ สามสิบห้า บาทต่อเดือน เราไว้ดูตอนไหนก็ได้ เอามาดูคลิปตอนไหนก็ได้อะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ก็คือสิ่งดีๆที่เราแลกกันนะครับ ต้องมีการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน ก็กราบขอบพระคุณสำหรับท่านที่สมัครสมาชิกเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงครับ แล้วไว้พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ